เอามา เอาเบิ่งกันนะ คือสิมั่นใจที่รอบนี้ไหม เอาละครับรอบนี้น้ำมันใจเองครับพี่น้องครับดึงกันสิบ่ขึ้นครับปลานี่ตัวนี้ก็สวยครับพี่น้องครับ เกือบโลแบบนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับใหญ่เลยครับงามๆเลยพี่น้องนะครับ โอ้สวยครับคุณพ่อเราหอบปลากันมาแล้วพี่น้องนะครับปลานิ่ใหญ่ครับพี่น้องคุณครับ โอ้โห เบิ่งพี่น้องโอ้โห นะฮะอันนี้คือเสียวขึ้นมาขายหรอวะนี่ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกใจนะฮะ โอ้โห นะฮะของใหญ่ของงานแม่บ้านใจกล้าแล้วครับนะครับ ตอนนี้เว้าเพื่อนผัวพี่น้องนะฮะ ว่าผัวเพิ่นหากินบ่เป็นมาซั่น หาเป็นยังไงคือหากินหยัง
หากินแต่แก้วแล้วเรา
หากินแต่เรา สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ วันนี้นะฮะพาพี่พาน้องนะครับมา เบิ่งบรรยากาศครับการลงแหอยู่บ้านกระย่อมครับพี่น้องครับ ตำบลหนองแสงวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะฮะ วันนี้บัตรแค่300ครับบัตรฟัง150 บาทนะครับ
วัดฟังมีแต่ปลาตะเพียนน้อยเนี่ย
<laughs> โอ้ยแสดงหวังสันติบัวโอ้ยตอนประเทศก็มีแตะปลาไงแท้ โอ้ตายแล้วบ้าเนี่ยบัตรฟังในตาปลาเพี้ยนหน่อยพอว่าครับพี่น้องครับนะครับเอ้า มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับบัตรฝั่ง150นะวันนี้นะมาลุ้นกันนะครับนะ โอ้ยนอเอาพุ่นวันนี้ไงน่ะขึ้นแล้วครับพุ่นพี่น้องครับนั่น วันนี้มันจะพุ่นจะเพี้ยพี่น้องนะ ใส่โล่เลยประมาณครับนั่น กำลังขึ้นอยู่นั่นครับพี่น้อง อันนะ โอ้ยป่านนี้มันอยู่ล้างพี่น้องกันพุ่นนะครับ ปลานินไซโลนะฮะโอ้มีแล้วพี่น้องนะครับ เบิ่งแล้วเสี้ยนแหวันนี้ก็หลายครับพี่น้องครับเต็มพื้นที่พุละนะครับ หลายอยู่รอบทิศทางเลยนะครับนะครับ
ปลาพันปลา
โอ้นะเสี้ยนแหหลายครับวันนี้ครับ เป็นไงพ่อ
ได้ปลาตะเพียนน้อยครับ
ปลาตะเพียนหน่อย <laughs> นะครับเพิ่งลงไปประมาณสัก10 นาทีครับพี่น้องครับนะครับ เอาคอยเก็บคอยเล่มไปนะเพื่อได้ปลานิ่ใหญ่นะพี่น้องน้อยนะครับ บัตรฟัง150 บาทครับ <laughs> ตะเพียนหน่อยเพียบครับพี่น้องครับ พูดเรากำลังงมของไงอยู่ครับนะครับนั่นโอ้ยพูดด่านะฮะโอ้ <laughs> เอามามัวน้ำกันนะพี่น้องเด้อบัดนี้ครับอยู่ทางวาปีปทุมครับพี่น้องครับ ฟังพี่ตะมวนครับพี่น้องครับผมเต็มฟังเลยนะฮะผมอาญะเลยครับพี่น้องนะครับ เป็นไรคุณพ่อครับคือบ่ครับ
เดี๋ยวตะลูกเดี๋ยวตะลูกว่าจะเอาไปปล่อย
โอ้ย ไม่ยังมันน่ะ โอ้ปลาดิ้นใหญ่พี่น้องครับโอ้ยลูกวันเด็กนี่ อ้าว ตะเพียนครับส่วนหลายครับตะเพียนน้อยตะเพียนน้อยครับใส่ประมาณจัก3 นิ้วนี่แหละนะครับ2 นิ้ว3 นิ้วมือนะครับ เอามาสู่แนวแล้วน้อยให้เขาโลดนะครับ
เอาไว้ตัวนี้เอาไปปล่อยสั่ง
ตัวน้อยเขาก็ปล่อยต่อเลี้ยงต่อครับพี่น้องครับนะครับ เอาย่างชมพี่น้องต่อครับ
ปล่อยมันยั่งใส่ตัว
เป็นไงพ่อมันนี่ครับ ห้วย
บ่ปานใดครับมันมีแต่ปลาตะเพียนพด
ตะเพียนตะเพียนล้วนๆเลยครับขาวอากเลยนะครับพูดนะ ใส่กับ3 นิ้วแล้วครับพี่น้องก็ใส่งามอยู่ดอกนะพอปิ้งให้ดีนี่ละนะครับพี่น้องครับนะครับ เบิ่งท่านต่อไปก็นะวันนี้มานบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่งลงแหได้ประมาณสัก10 นาทีอะพี่น้องตอนนี้นะครับ
ปลานิ่นตัวนึงอยู่ครับ
ได้ประเด็นอยู่ติพ่อ ว้ายเบิ่งกันนะ นี่ของอีพ่อแล้ววะเอ้ามีอยู่ครับนั่นครับนั่นครับปลานิลก็มีนะฮะ มีอยู่มีอยู่ครับ ครับนี่ ของไอ้เราอยู่รอบฟังนี่ครับนะครับก็โดยมากกับตะเพียนแหละพี่น้องนะครับส่วนหลายเลยนะครับ ปลาตะเพียนนะ ยางชมไปเลยครับบรรยากาศมันนี้ครับ เป็นไงครับโอ้โห มีอยู่ในของไงมันโลกลัวครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ใส่โลกลัวอยู่แล้วครับขึ้นแน่นอนนะพูดนะ พูดนะครับ เห็นไหม คือบ่มันเนี่ย
ก็พอได้แน่อยู่ครับ
พออะไรเนี่ยเจ้าครับ กะ
ขอบคุณครับ
จะ150กับใครอยู่ดอกวันนี้ว่าปันไหนนะครับ บ่หนักบ่หนักครับ150กับพ่อรุ่นนะครับพี่น้องนะครับ โอ้เส้นแหหลายพี่น้องมาเต็มพื้นที่เลยครับคุณครับเต็มมาอย่างเลยทั้งฟังทั้งกันแพร่ครับพี่น้องครับนะครับ ครับเบิ่งบรรยากาศกันต่อครับผมนะครับ บ้านกระยอมนะครับ วันนี้นะครับ วาปีครับสารคามนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปข้าวลากพี่น้องเอ้ย ตะเพียนตะเพียนครับมีปลานิลอยู่นะครับหนึ่งตัวบิ๊กๆนะฮะ7-8 ขีดได้ครับตัวนั้นครับนะครับ ตะเพียนนี่หลายแห้งนะฮะ อ๋อครับมาเบิ้งคุณพี่เราเนี่ยครับวานสวยๆเอาไปนี่งามๆของมาตัวนี้เด้อนะครับ ฟวบเข้าไปนะจวดเลยพี่น้องครับนะครับ เอา
บ่เอาถิ่มบ่ถิ่มเด้อ
มาลุ้นกับเราครับพี่น้องครับสิมีหยังขึ้นมาบ่นะครับนะครับนะครับ
เบิ่งมามองนี่ เอาสิเสก
เอานี่เพิ่นนี่มาแล้วครับนี่ นี่ครับมีหยังขึ้นมาครับนี่ครับ มีหยังบ่ครับมีแตะขี้ตมบ่ครับโอ้โห ขี้ตมเอเล่เลยพี่น้องนะครับ <laughs> ตะเพียนหน่อยตัวหนึงครับเอามาลุ้นเราในบ้านว่าหันนี่ครับนี่ครับเนี่ยเอา มึงกันนะ
ไว้กล่องนี้ไว้กล่องนี้
บ่เอานี้ดอก โอ้ยแต่ลูกแหพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> เอาเหงาต่อไปเหงาต่อไปพี่น้องนะครับ นี่แหละครับโตปลากระไดพี่น้องนะครับ ตะเพียนใส่3 นิ้วมือนี่แหละนะครับ พอปิ้งกับเสียบนี่แหละนะครับพี่น้องนะ
ไปหลายป่วย
<laughs> บัตรฝั่ง150นะบัตรแพร่300ครับมันนะครับราคาก็พอฟังครับเข้าไปพอมานะครับพี่น้อง
ไปซื้อใบตองหมดแล้ว
<laughs> เอามา เอาบังกันนะ คือจะมั่นใจที่รอบนี้ไหม เอาละครับรอบนี้น้ำมันใจเองครับพี่น้องครับดึงกันสิบ่ขึ้นครับคุณนะครับ มันสิเป็นลากหยังทะละ
นี่แม่นตัววะ
ต่อติ โอ้ยจะมาขายหนาวสองรอบเด้อนะ
แม่นตัวแล้ว
เอาครับมาลุ้นน้ำอายแล้วครับพี่น้องครับนะครับ ลง ผ้าไทยเลยครับผ้าไทยเลยครับ ขี่ต้มไว้ต้อยครับพี่น้องครับโอ้ยตายแล้วตายแล้วนะ เอาไหมเอาไหมครับพี่น้องนะครับ นะครับมาเบิ่งกับคุณแม่ท่านนี้ครับโอ้สุภาพสตรีนะฮะ โอ้บ่ธรรมดาครับนี่ วานแหกุนๆครับสู่กับผู้ชายนะครับพี่น้องนะครับ โอ้เก่งๆนะครับเมื่อนึงผมไปอันจังหารคุณยาย75 ปีแม่ วานแหไหมครับแม่นครับ75 ปีจนเล่าป้าจนว่าผมเงินเล่านะครับ โอ้อันนี้ก็เก่งครับนั่นๆเราได้ปลาหลายเลยครับวัดฟัง150นะฮะ ปลาตะเพียนก็ถือว่าได้เป็น2 โลเราบอกเลยเบิ้งนะครับ มาจาก2 โลได้ละมั้งนะครับหลายอยู่ครับพี่น้องนะครับอ่ะมาลุ้นกันต่อนะครับกับพี่กับน้องนั่นนะพี่น้อง โอ้ยหลายของเราอยู่ดิ2 กิโลได้อยู่ดอกมัน ลงไปถึงประมาณ20 นาทีครับ ไอ้ตะเพียนเกือบ2 โลแล้วก็ถือว่า เยี่ยมแล้วนะครับมีเวลาเยอะนะครับเก็บไปเรื่อยนะพี่น้องนะครับ
เวียด
อะไรครับ
ไอ้สีขอเจ้าจำกลับขึ้นหลังปะ
<laughs> โอ้ มีการล่ำเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องนะครับ นะครับ มวนพี่น้องวันนี้มวนครับบรรยากาศดีครับพี่น้องอากาศก็บ่ร้อนวันนี้ อากาศครึมๆครับพี่น้องเหมือนฝนจะตกนะฮะ โอ้ยปลานิลไซส์สวยขึ้นมาแล้วครับนี่ครับโอ้โห6-7 ขีดได้ครับตัวนี้ครับนะฮะ นั่นแหละครับก็ได้อยู่ครับปลานิลก็มีนะพี่น้องนะฮะใส่งามเลยครับพี่น้องครับนะครับ อ้าวขึ้นไปเนาะนั่นเนาะ อ้าวขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะ โอ้นะครับปลาตะเพียนครับพี่น้องครับ
ไหน
นี่ครับโอ้ผลงานพี่น้องครับวันนี้ครับนะครับโอ้ปลานิลหลายอยู่ครับพี่น้องนะฮะปลานิลสวยๆครับ6 ขีด 7 ขีดนะครับพ่นตัวนี้กำลังงามอ้าวสาวน้อยสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าโอ้ดาราหน้ากล้องนะครับวันนี้นะ นี่ปลานิลตัวนี้ก็สวยครับพี่น้องครับ เกือบโลแบบนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับตัวใหญ่เลยครับงามๆเลยพี่น้องนะครับ สวยๆนะฮะ ครับชมบรรยากาศต่อไปพี่น้องนะครับสำหรับที่บ้านกระยอมครับพี่น้องนะครับ อู้ฟังผลกำลังมวนพี่น้องนะผลนะครับ กำลังซื้อปลากันผมครับ เอาปลาขึ้นมาขายแล้วพี่น้องนั่งผลนะครับ เดี๋ยวไพ่เบิ้งครับพี่น้องว่าปลาหลายปลาไงหรือบ่นะครับพี่น้องนะตั้งผลนะครับ
โอ้ยพอแพ้เอ้ยพอแพ้
ครับ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายครับพี่น้องตอนนี้นะครับ
เสี้ยนแพ้เอ้ยเอาปลาขึ้นมาขายพี่น้องอยากกิน
โอ้นี่ กำลังเอาปลาขึ้นมาขายกันแล้วครับตอนนี้ครับ
คืออาคักเสร็จแล้วเสี้ยนแพ้เอ้ยเสี้ยนแพ้
เอาปลาจะพ่อขายพ่อน้อยพี่น้องไหมครับ
โอ้ยเอาปลาขึ้นมาขายเพื่อนได้ต่อเสี้ยนแพ้เอ้ย
พี่น้องอยากได้ปลากันเปรียบเลยครับตอนนี้รอปลานะฮะ
เสี้ยนแพ้แม่นว่าหาโมงแรงเพิ่นจังสิขายไปนะ
นะครับโอ้ ลุ่มกันเลยครับพี่น้องอยากได้ปลาพี่น้องนะตอนนี้นะครับ
ไอ้ผมให้ลงแต่ว่า 3 โมงแรงเด้ ไม่ลงหาโมงแรงเด้
ถือแล้วพี่น้อง
ครับผม
คอยรู้จักอยู่ข่อยจะเพิ่น
เมื่อพอดีดีใจตัวดีใจพี่น้องมาซอย
นะครับ
นะครับผู้ใหญ่บ้านก็ภูมิใจดีใจ
โอ้ปลานิ่นใหญ่ตัวเกือบ2 โลครับตัวนะครับ
นะครับพี่น้องมาซอย
ปลานิ่นใหญ่ตัวนี้โลกว่าครับโลครึ่ง
เป็นกำลัง การก่อสร้างของหมู่บ้าน
ปลาโถ
จะเอาไปเห็นยังก็ได้ว่าแต่พี่น้องมาซอยกัน
คนนะครับ
บุญกุศลเนาะครับเนาะ
โอ้ไซส์โลครึ่งก็มีนะฮะ
พญายหนึ่งกับตึกแหก็บ่เป็นก็เอามาแต่โม
คนนะครับ
เอา150 ร้อยก็ซื้อแล้วพนะโอ้ยเอาลงน้ำเลิกก็ได้เพื่อนพะนะว่า
บรรยากาศพี่น้องมารอซื้อปลาพี่น้องเด้อนะครับคนนะ ว่า ปลาตะเพียนในหอบไงเลยพี่น้องครับ2 โลกว่านะครับตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวนี้ดูใน YouTube อยู่ในแฟนคลับที่กำลังเช็คซื้อปลา
นี่แหละครับพี่น้องครับปลาครับเราคนมาขายครับนี่ปลาตะเพียนนะสวยๆนะครับ
อันนี้ของยาย50 บาท
นี่นะครับบรรยากาศซื้อขายตอนนี้คึกคักซะเหลือเกินครับพี่น้องนะพวนขังบนอีกเพียบครับรอซื้อปลาครับพี่น้องครับนะ โอ้ พี่น้องมารอซื้อปลาหลายครับวันนี้ครับ นี่แหละครับ ซื้อปลาสดๆหนาบ่อครับราคาบ่แพงครับพี่น้องนะครับนะ ราคาถูกๆกันไปเลยนะครับราคาให้พี่น้องได้กินในน้ำนะครับ โอ้ผลครับคุณพ่อเราหอบปลาขึ้นมาแล้วพี่น้องนะครับปลานิ่นใหญ่ครับพี่น้องคุณครับ สองตัวบนเด้อหอบนี่พี่น้องนะฮะ ปลาโทปลาโทปลาโทนะฮะปลาอยู่ฝั่งนี้ครับพี่น้องนะครับ นะครับพุ่นนะครับ มาเบิ่งของตาครับพี่น้องหมดนี้ครับเป็นไงเนาะตาหมดนี้นะฮะ โอ้นะครับโอ้ เมบักใหญ่เลยพี่น้อง
ตังค์ตัวเนาะพอเนาะ
โอ้ยมันตัวละโลกกว่านี่ครับนี่ตัวนี้นะครับ
มันบอกกันได้ป่า
ตัวนะฮะ ไป
ขายของท่านได้
เป็นไงกระสั่งเป็นไงพออะไรไป
โอ้
โอ้แม่ไงครับพี่น้องนะครับ
ขายให้
เป็นบรรยากาศ
พ่อเจ้าก็สั่งซะเป็นหยัง
<laughs> ตอนนี้พี่น้องอยากได้ปลาครับพี่น้องนะ <laughs> แต่คุณพ่อเราหวานบ่ทันหลายแล้วว่านะพี่น้องนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับพี่น้องใหญ่แห้งตัวนี้นะ โอ้ สมประเทศเบิ่งอยู่นะครับประเทศเบิ่งมีแต่ปลาใส่นี่ครับขึ้นมานะ ปลาโตปลาโตใส่กิโลกว่าเลยนะครับ
คนเลยไปทางพุ่น
ได้ทุกคนมาคุณเพิ่นได้บ่
ตึกแห ได้หลายทางพุ่นได้หลายครับ
พ่อเจ้าพ่อใจอ่อนติ
<laughs> นี่ครับคุณแม่มาขอซื้อปลาน้ำพ่อครับนี่ครับคุณพ่อเราพ่อท่านขายดอกว่าจะบ่ทันหลายแล้วว่านะ
ปลาสองตัวขาย
ขายแล้วก็ตึกก็ไม่
ขายพ่อเจ้าก็พ่อเจ้าบ้านไม่ก็ได้
นะครับ
นึกกันลาแล้ว
ผมพ่อยกโชว์นะพ่อใหญ่ตัวนี้
เออซื้อก็พ่อ
โอ้คักคักคักพี่น้องนะฮะ ครับทางแพร่ครับเอาปลานิ่นขึ้นแล้วครับพี่น้องนะครับ ปลานิ่นใส่สวยพี่น้องนะฮะใส่แปรโลคือปนวาล่ะพี่น้องสมปนวาอยู่นะครับตอนมันเทศได้เบิ้งกับมีแต่ใส่โลล่ะพี่น้องนะฮะ ปุ่นพี่พ่อท่านหนึ่งในแพร่มันกำลังเก็บก่อนนะครับ ปลานิ่นใหญ่น้อยหนึ่งพี่น้องนะครับ ปุ่นนะครับ โอ้ไซโลไซโลเลยนะฮะ สุดยอดนะครับปุ่นนะครับได้สองตัวรอบนี้พี่น้องนะครับ นะ เอาจะน้อยมาสรุปกันพี่น้องนะว่าพี่น้องสิได้ปลาหลายบ่อวันนี้พี่น้องนะแต่ว่าเท่าที่ย่างรอบเบิ่งกะ โอเคครับได้กันอยู่ครับพี่น้องนะครับ ครับมาลุ้นครับ อายคนนี้ครับพี่น้องนะครับ มาจากแพร่ละมั้งนี่พี่น้องนะ นะครับ เบิ่งปลาแล้วพี่น้องนะครับโอ้หลากมากก็พอสมควรนี่เดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้องก่อน โอ้โห เบิ่งพี่น้องโอ้โหนะฮะอันนี้คือเสียวขึ้นมาขายแล้ววะนี่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งใส่ปลาพี่น้องครับนะฮะ โอ้โห ปลาสองเมตรนะแม่ สุดยอดพี่น้องสุดยอดนะฮะแม่ไงดีครับ ปลาตัวหมานหมานพี่น้องนะครับอยู่ในเพจนะครับบัตร300นะครับวันนี้ที่เพจนะฮะ อยู่ทั้งโคก150 บาทครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องครับเบิ้งตัวปลาครับพี่น้อง โอ้
กินหนึ่งไปใส่
คุณนะคุณนะ ใส่กิโลขึ้นนะฮะมี2 โลกว่ากับพี่ครับพี่น้องนะครับ เอาไปไหนมาเอาพี่น้องขายเด้อบางนี่เด้อนะครับมีสั่งเรียบร้อยนะพี่น้องนะครับ ปลางามเลยนะครับ เอาละครับปู้ละครับเอาไปขายครับพี่น้องนะครับทางกองในการนะครับพี่น้องขาซื้อทั้งหมดเซี่ยวเซี่ยวพี่น้องนะ หามไปทั้งพุ่นละนะครับเดี๋ยวขายแน่นอนนะฮะปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลานิ่นนะครับสวยๆครับพี่น้องนะ โอ้พี่น้องครับปลาของใหญ่ขึ้นแล้วครับพี่น้องนะฮะใส่ซ้ำแขนเลยครับพี่น้องนะครับโอ้โห สวยสวยสวยเลยครับใส่ดีครับ อุ้มมาตะไกลแล้ววันผมเนี่ยเลยโอ้เรียนเกี่ยวกับท่านรอบพี่น้องนะครับคุณนะครับ โอ้ นะครับพี่น้องครับ หวานไหมครับผมเนี่ยคือไป ฮะ ผมเป็นไหนเขาก็ได้ดีกว่า เอาค่อยๆเก็บไปพี่น้อง
เจ้าแถวไปน้ำรถแปง
บรรยากาศการซื้อขายพี่น้องเอาเบิดลั่งร้อนข้าวเดียวพี่น้องนะ โอ้
ครึ่งเลย เอาขอโทษขอโทษ
คนนะครับทั้งแจกทั้งแถมนะครับ นะครับโอ้ย นะครับพี่น้องกำลังออกมาหลายพี่น้องมาซื้อปลานะครับ ได้รวดถุงสองถุงแล้วครับ
แม่โทรศัพท์แม่บ่เห็น140
ทางปีมาว่าหลายเบิดแล้ว นะครับเกลี้ยงตับแล้วตัวเดียวครับพี่น้องครับ เราว่าวันวันเครื่องกระมังพี่น้องนะ โอ้
ได้แน่เรียกปลานี่
เบิ่งปลาตรงนี้พี่น้องโอ้
พวกผมบ่ทันได้ขาย
ปลานิ่นล้วนครับมีแต่บักใหญ่เลยพี่น้องนะครับโอ้ลากกันไม้เบิ่งละพี่น้องนะครับครับ อ้วนนะพี่น้องนะ มีแต่ใส่บักแปรโลครับกับโลขึ้นกับพี่ครับ โอ้หมานหมานหมานพี่น้องหมานนะครับปาดตกนะ
เอา
มาใส่ลายคือหมานเถอะ
อยู่ปากทาง
อยู่แถวนี้เหรอที่ นะครับโอ้หมาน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 พี่น้องคนนะครับโอ้หลายอยู่หลายอยู่พี่น้องคนของเราบ่หน่อยนี่พอเบิ่งกันนะยกเบิ่งกันนะครับ โอ้เจ้านี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับ
เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกัน
โอ้มาน้ำกันครับพี่น้องครับบัตรฟังซ้ำถือบัตรแท้
บัตรฟังบัตร
บัตรฟังพี่น้อยโอ้พี่น้อง150 บาทพี่น้องเบิดนี่ครับพี่น้องนะครับ โอ้ สองคนเป็น300มัน300ก็คุ้มค่าพี่น้องนะครับ เพียงตัวใหญ่พี่น้องนะครับโอ้หมานหมานหมานพี่น้องนะครับ
จ้านั่นล่ะ
พี่น้องครับ บรรยากาศการซื้อขายแล้วนะครับโอ้โห เอียงเลยดิพี่น้องนะ โอ้ ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกใหญ่นะฮะ โอ้โหนะฮะของใหญ่ของใหญ่พี่น้องนะครับ
150 บาท
โอ้ย่านพี่น้องย่านแต่มันแน่พี่น้องนะ พี่น้องครับ โอ้
รถ80 บาทนี่แหละครับ
นี่ครับแม่นี่ก็เกือบ2 โลกว่านี้นี่ครับพี่น้อง โอ้โห
อร่อย40แซ่ขอ
นะครับ
รถไหนเราแม่นี่
ขอกินน้ำเอา
บรรยากาศซื้อขายพี่น้องนะ ทั้งเก่งทั้งแถมนะครับ โอ้ตัวประมาณเท่าไรแม่140 บาทเดี๋ยวกันนะ
40 บาทเอา
โลกกลัวพี่น้องโลกกลัวนะครับปาดโอ้กินปลาเทียนพี่น้องนะครับ
เอ้ยเบิ่งปลาดุกนี่
นะครับ
ตัวนี้แม่โลเท่าไหร่ดี
แม่
แม่นอยู่เป็นไง แม่ฝั่งนั้นเอ้ยอันนี้
โอ้ มาใส่แล้วครับคือหมาเนี่ยเจ้า
โกสุมครับผม
โกสุมพิสัยทางสารคามพี่น้องนะครับนะครับ
มาทุกปีละปีมาหันกับมาอยู่
นั่นแหละครับ
อ๋อของเอาขึ้น
แสดงว่าเซียนเคยมาแล้วครับก็มาอีกครับพี่น้องครับ
ปลาบูนี่ตัวเดียวสั้นนั่น ปลาบูนี่ตัวเดียวตี
นะครับปลานิ่มใหญ่พี่น้องนะครับ โอ้สมปันซาเป็นลือพี่น้องบ่อนี่นะ
พี่น้อง
อันนี้โลเกินครับ
โลเครื่องตัวนี้ครับอ๋อตัวปลาตัวโลเครื่อง พี่น้อง เอาเด้อผู้ใดมาของไงบ้างครับพี่น้องครับ
มาของไงขึ้นกับของนี่ละ
เราก็มักอยู่ที่ของไงก็ได้พี่น้องเอาแล้วครับ120 120พี่น้องตัวนั้นนะตัวเดียวเลยนะครับ120 บาทนะโลครึ่งกันนะครับ
ชอบเหมือนตัวเองเลย
นะฮะ
ปื้อเนี่ย
โอ้พี่น้องซื้อปลาเดียวพี่น้องนะครับ สังเกตว่าเราผู้ใดขึ้นมาเบิดนะครับ ซื้อขายกันดีครับนะครับพี่น้องนะครับ
กินอย่างเดียว
บ้านกระย่อมพี่น้องทางว่าปีนะครับนี่ครับ
ยอมว่าปีนี่ล่ะ
ครับ ไปเบิ้งปลาครับพี่น้องครับตอนนี้ขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องนะ เบิ้ง พี่น้องรอซื้อปลาครับเห็นปลาไปเลยครับรูใส่เลยครับพี่น้องครับ ตัวนะครับ โอ้ตัวนี้แม่
ตัวนี้
ตัวนะครับโอ้2 โลขึ้นเลย2 โลกว่าปุ่นนะ ปุ่นนะครับนี่บักแง่นะครับปุ่นนะครับพี่น้องครับ โอ้ มึงต้องมาทันพ่ออยู่บ่ เอ๊ะ ปาโต เนาะ ปุ่นนะครับได้ผู้ละปุ่มละงนได้ค้อนเมียเหรอแต่ว่าพ่อท่านพ่อพี่น้องนะครับ นะฮะ
เจ้าไปขอสั่ง
ปุ่นนะครับ
เจ้าไปสั่ง
บรรยากาศซื้อขายวันนี้คึกคักซะเหลือเกินนะครับผู้ใดขึ้นมาเพิ่นถามซื้อเบิดพี่น้องนะครับ ราคาก็ว่าแพงครับราคาหนาบ่ โอ้นะครับบ่มีคนหาครับ โอ้นะครับพูดนะเบิ่งเล่าเจ้านี่ครับคุณครับสองคนไงกินแต่คนละเนี่ยไปหลายนี่
สองคนตายาย
สองคนตายายได้หากเดือนหนึ่งพอดี
จ้า
นะครับปลาโตปลาโตปลาโตนะ ปลาหลายปลาหลายครับวันนี้นะครับ หมานเนาะพ่อวันนี้หมานบ่ครับ
พ่อได้
พ่อได้อยากได้กินเนาะนะครับ
คุ้มอยู่ครับ
คุ้มกันบัดฟัง150จะได้คุ้มนะพ่อเนาะ นะครับพูดนะครับปลาหนึ่งไงเราก็ได้อยู่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะขึ้นมาแล้วพี่น้องนะ หลายคนท่านเริ่มขึ้นแล้วนะ5 โมงเช้าแล้วตอนนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้สินะครับ เป็นแนวมาขึ้นโซ่ไป เพื่อเพิดเรา เจ้ นี่แหละครับมีถุงเราก็หน่อยดิครับ
คือว่าบ่อยากจะได้เบิ่ง
โอ้ปลาช่อนใช่ไหมนะมีปลาช่อนด้วยพี่น้องนะครับเอาไปไงกับมีด้วย
ประมาณนี้แหละค่ะ
นั่นแหละครับโอ้บัตรฟังสบายๆเลยนะครับนี่ครับโอ้ยเหลือเฟือเหลือเฟือพี่น้องนะฮะปลานี่แม่ปลาไงกับมีปลาคอกับมีครับพี่น้องนะครับ พี่ของเจ้าหนึ่งไอ้ถงมีครับพี่อัญญะพี่ครับ อ๋อแจ๋วแจ๋วครับ บ้านกระย่อมพี่น้องนะฮะอำเภอวาปีนะครับจังหวัดมหาสารคามนะฮะวันนี้นะครับ โอ้
นี่เนี่ย
นะครับผมมาเปิดพอทีมงานแม่บ้านใจกล้าแล้วครับนะครับ ตอนนี้เว้าเพื่อนผัวพี่น้องนะฮะ ว่าผัวเพิ่นหากินบ่เป็นมาเซ็น หาเป็นยังไงคือหากินหยัง
หากินแต่แก้วแต่เหล้า
หากินแต่เหล้าพะนะว่าพี่น้องแต่ว่าหาอยากหากินถ้าหาปลาบ่เป็นตา บ่คือเห็นบ่
ปลาสู่แม่บ้าน
นะครับโอ้
แม่บ้านหาเก่งเองเลี้ยงปลา
โอ้คักคักคักเอาตะละหมองละบ้านกับพี่แปลกพี่น้องนะ หาเป็นนักกินเหล้าพะละว่าพี่น้องนะครับโอ้ นะครับ
แม่นจับให้ตัวนั้น
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับมารอซื้อปลาครับ
ค่ะตัวใหญ่ๆน่ะ
ส่วนจองตัวใหญ่สุดประธานว่านะครับตัวไหนบ่เอากินบ่เป็นแล้วว่ะ
ตีถุง
แม่เอาตัวใหญ่ๆน่ะเราค่ะ
เห็นว่าผัวกินเหล้าดีก็ซื้อแตะปลาตัวใหญ่ไปตอนโอ้ย
ซื้อไปเผาให้กินผู้ได้
พูดแล้วธรรมดาตัวนี้
โอกาสหน้าพ่อกันไหม
นะครับ มาเจออีกแล้วนะฮะโอ้โหบรรยากาศซื้อขายครับคึกคักอีกแล้วครับมองได้มองหันครับขึ้นมาเบิดเท่านั้นครับ นะครับ ฟังนี่แม่ค้าเยอะเลยครับครับ เบิดสู่กระมังล่ะพี่น้องขายดีสู่คนนะครับพี่น้องนะพุ่นเกี่ยงตับนะฮะ วันนี้ไม่ได้ถือปลากลับบ้านดอกเอาแต่เงินเมื่อนะแม่เนาะนะครับ <laughs> วันนี้เอาเงินของกระเป๋ากลับบ้านเลยนะไม่เอาปลาเมื่อนะครับ
โลละยักบาทก่อนเนี่ย
ก็นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดปลาหลายปลาหลายพี่น้อง ปลาหลายพี่น้องครับถ้าซื้อปลานะครับพี่น้องนะ โอ้ยไม่ต้มงามเลยครับปลา โอ้
เป็นกุศลของพี่ของน้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเด้อ
ปวดนะครับเป็นหมานปลาทั้งเต็ดทั้งยอดครับพี่น้องครับนะครับพูดแล้วอ๋อ นะ นะครับการซื้อขายเนี่ยโอ้ยมวนพี่น้องนะฮะ ได้มาผู้ละถงผู้ละหอบเมียเอ้ยเนาะ เอาไปหลายได้ไหมกี่มันบ่ล่ะ พูดนะครับโอ้โหสองไม้สองมือเต็มอาญาพี่น้องนะครับ ปัดตัวปัดตัวนะฮะหมานทั้งผู้หาพี่น้องนะครับหมานทั้งผู้กินแหละพี่น้องนะ โอ้เล็กน้อยกับมวน วันนี้วันหยุดนะ ปิดเทอมเสร็จแล้วเล็กน้อยก็แตกกันเพื่อนครับพี่น้องครับเรียนน้ำกันนะครับมวนหลาย แม่นครับกับผู้ใหญ่ดูแลครับนะครับ อยู่ในความดูแลของผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะเด็กๆนะครับ โอ้คนรอ โอ้เหลียวอุ้ยกขนาด
คุณน่ะได้บักหลาย
เป็นไงครับได้หลายเป็นไงครับ
ได้หลายได้หลายคุณน่ะ
โอ้ อาญะเลยพี่น้องนะครับปัดโตปัดโตปัดโต
ใหญ่
วันนี้ตั้งเสียบเนาะ
จ้า
กินตัวยังไงกลางมาหลาย <laughs> เอาละครับมาเบิ่งของน้องนี่ครับเป็นไงน้องมานี่ สิบ่ใครอยู่บ่ โอ้คักอยู่ครับเติบหนึ่งเติบหนึ่งนะฮะมื้อนี้ราคาก็บ่สูงนะบัดเนาะสบายสบายพุ่นนะครับโอ้โห เต้นดงเลยพี่น้องนะครับพุ่นนะครับหลายอยู่หลายอยู่นะครับ โอ้หมานหมานสู่คนครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บัตรราคาน่ารักนะ300กับ150นะครับมื้อนี้นะครับ พ่อไหมเมีย
พอแล้วจ้าพอแล้ว
พ่อเหรอตี
ได้หลายแล้ว
โอ้หลายอยู่ดอกตัวหิวตัวเบิดนะครับ
ขาวได้บักหลายเลย
พุ่นนะครับแม่ครับแซ่บๆเด้อนะครับจ้านะฮะ
จะไหลก็แม่
เอ้ พ่อเราไปมั่วคุณผัวเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้ พ่อแล้วเป็นว่า <laughs>